อาสุนทรภู่เป่าปีหรือคุย
เป่า
ถ้าเรานั่งไขว่ห้างเท้าติดพื้นทั้งหมดกี่ข้าง เลี้ยงวัวนมจะได้กินอะไร
กุ้งแช่บวยแช่บวยหรือน้ำปลา
ถูกต้อง
สวัสดีค่ะแหนมเองนะคะ วันนี้แหนมจะพาทุกคนนะคะ มาดูเบื้องหลังกันค่ะว่า mico เนี่ยเขาถ่ายทำอะไรกันนะคะ มาเร็วมาเร็วนี่ค่ะทุกคน เรามาเจอหนุ่มหล่อนะคะ สวัสดีค่ะเอ่อเราชื่ออะไรคะเนี่ย
ชื่อบอสครับผม
น้องบอส น้องบอสนะคะ น้องบอสทำเอ่อ วีเจมานานหรือยังคะ
ประมาณสองปีแล้วครับ
โอ้ my god นานกว่าแหนมอีกนะคะเนี่ย มาค่ะตอนนี้นะคะเราจะชวนน้องเนี่ยมาเล่นเกมนะคะ เป็น mico ฟ้าแลบค่ะ กติกาก็คือน้องจะต้องตอบคำถามทุกๆหนึ่งคำถามเนี่ย ถ้าน้องตอบถูกนะน้องจะได้ หนึ่งพัน diamond นะคะ แต่ต้องตอบให้ถูกภายในหนึ่งนาทีเท่านั้น อ่า เรามาเริ่มกันเลยนะคะคำถามที่หนึ่งทีมงานเตรียมนะคะ จับเวลาค่ะหนึ่งสองสามรถสามล้อสามคัน มีกี่ล้อ
มีเก้าล้อ
อ่ะ ถูกค่ะ <laughs> คนใส่แว่นเกี่ยวอะไร
ไม่รู้ครับ
เกี่ยวหูค่ะ
อ๋อ
กุ้งแช่บวย แช่บวยหรือน้ำปลา
แช่บ๊วย
ไม่มี ผิดค่ะ ไม่มีเพราะว่าเป็นชื่อพันธุ์กุ้งนะคะ เขาค้อเขาเขียวเขาดิน อะไรเป็นชื่ออำเภอ เขาค้อเขาเขียวเขาดิน
เขาค้อ
เฮ้ยถูกค่ะ ถูกแล้วหนึ่งอ่า ไปต่อ ผ้าขาวม้าเป็นผ้าขาวไหม
เป็นผ้าขาว
ไม่ค่ะไม่มีสี
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ผู้หญิงตั้งครรภ์ใช้เวลาคลอดทั้งหมดกี่เดือน
เก้าเดือน
ไม่ถึงเดือน
อ๋อ
เอาหมดเวลา
โอ้ยดูโง่จังเลย
สรุปนะคะ ได้ สองพัน diamond ค่ะปรบมือให้น้อง อ่า เป็นยังไงคะ ตอนนี้ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากครับแล้วเขินด้วย
อุ้ยแต่ไม่เขินนะ เมื่อกี้คือเราออกมาแบบว่า น้องเขาน่ารักมากเลยค่ะ จริงๆนะ <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวให้แบบว่าดูเบื้องหลังก่อนนะคะ ว่าแบบพี่ๆตั้งใจทำงานกันมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวแหนมจะพาทุกคนอะไปหาวีเจคนอื่นต่อ สวัสดีค่ะ
ดีจ้า
<laughs> วันนี้นะคะเรามาอยู่กับใครนะคะ เออคุณพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อโต้งครับผม
พี่โต้งนะคะ พี่โต้งเป็น วี เจ ใน mico นะคะ พี่โต้งทำมานานหรือยังคะ วี เจ เนี่ย
เดือนนี้เข้าสู่เดือนที่ห้าแล้ว
เดือนที่ห้าแล้วนะคะ
ใช่ครับ
อยู่สังกัดอะไรคะเนี่ย
idol ครับผม
อุ๊ย ไม่แปลกใจเลยนะคะ ว่าทำไมอยู่สังกัดนี้นะคะ อ่ะ เรามาเล่นเกมกันดีกว่าเนาะ เกมนี้มีชื่อว่า mico ฟ้าแลบนะคะ mico ฟ้าแลบมีกติกาว่า ถ้าพี่โต้งอ่ะตอบคำถามหนึ่งคำถามถูกต้องนะคะ พี่โต้งรับไปเลย หนึ่งพัน diamond แต่ภายในระยะเวลาหนึ่งนาทีเท่านั้น อ่ะต่อไปทีมงาน อย่าลืมนะคะ จับเวลาเลยค่ะ เลี้ยงไก่ไข่จะได้กินอะไรคะ
ได้กินไข่ครับ
อ่ะถูกต้องค่ะ
เออหนึ่งพัน
อ่าหนึ่งพันแล้วนะคะ ถ้าเรามีชะนีไข่ จะได้กินอะไรคะ
ได้กินไข่ครับผม
ติ๊กตอกตอกติ๊กตอกผิดค่ะ ทุเรียน ถ้าวันนี้เป็นวันจันทร์ วันอังคารจะเป็นวันอะไรคะพี่โต้ง
พรุ่งนี้ครับผม
ถูกต้องนะคะพรุ่งนี้ค่ะ ประชาชนคนตายใครผิดคะ
ตอบได้แล้ว
ตอบได้สิคะ
ขอโทษคำถามใหม่อีกทีได้ไหม
ประชาชนคนตายใครผิดคะ
ประชาชนคนตายประชาผิดครับผม
เอ้ย ถูกต้องค่ะ ต่อไปนะคะ คนใส่แว่นเกี่ยวอะไรคะ คนใส่แว่นเกี่ยวอะไร
ไม่เกี่ยว
เกี่ยวค่ะ ผิดนะคะ เกี่ยวหูค่ะ เขาค้อเขาเขียวเขาดิน อะไรเป็นอำเภอคะ ชื่ออำเภอ
เขาคอครับผม
ถูกต้องค่ะ อุ๊ย หมดเวลาแล้วนะคะ ตอนนี้พี่โต้งนะ
ได้สี่เหรอ
ตอนนี้นะคะ พี่โต้งได้ไปแล้วนะคะ สี่พัน diamond
เออสี่พัน
โคตรสุดยอดเลยนะคะ ตอนนี้ถือว่าเป็นคนที่ได้รางวัลเยอะที่สุดแล้วค่ะ
เพราะว่าเพิ่งคนแรก
ไม่ คนที่สองแล้วค่ะ
ขอบคุณครับผม
ค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน ไว้เล่นเกมกันต่อนะคะ
สวัสดีครับผมวันนี้ผมโต้งเนาะจะมาเป็นพิธีกรครับสอบถามคำถาม วีเจผู้หญิงสุดสวยคนนี้นะครับผม ไม่ทราบว่าชื่ออะไรครับ
ชื่อน้องแหนมค่ะ
น้องแหนมน้องแหนมเป็นวีเจมานานไหนคะ
ตอนนี้เข้าเดือนที่เจ็ดแล้วค่ะ
เดือนที่เจ็ดโอ้อยู่สังกัดอะไรคะเนี่ย
เอส ซี แอลค่ะ
ย่อมาจาก
สกาเลต
อ่าต่อไปนะครับเป็นจะเป็นคำถาม mico ฟ้าแลบเนาะ อ่าพร้อมยังคำถามแรก
มาเลยค่ะ
ถ้าพร้อมอ่าแอดมินเริ่มนะเริ่มจับเวลานะหนึ่งสองสาม ถ้าเรานั่งไขว่ห้างเท้าติดพื้นกี่ข้าง
อ่าสองข้างค่ะ
หนึ่งข้างค่ะ
เอาเหรอ
อ่า ลูกคนโตลูกคนกลางลูกคนเล็กใครเคยเป็นลูกคนเล็ก
อ่า ก็ทุกคนนะคะ
ตอบคนโตค่ะ
อ้าวเหรอ
โอเคที่ถามแล้วภูชี้ฟ้าพลิกหรือภูเขาชี้ฟ้า
อ่าภูชี้ฟ้าพริกหรือภูเขาชี้ฟ้าอ่าภูชี้ฟ้าพริก
ภูเขาชี้ฟ้าค่ะเอาใหม่นาฬิกาทรายมีทั้งหมดกี่เข็ม
ไม่มีเข็ม
ถูกต้องครับผมปลาเก๋าสามารถมีกี่ล้อไม่มีล้อ
ไม่มีดอก
ถูกต้องครับผมโอ้สองแล้วเออ อ่าสุนทรภู่เป่าปีหรือคุย
เป่าไม่เป่า ไม่เป่าสักอย่าง
เออไม่ใช่พระอภัยมณี อะไร คำถามมันเหมือนคำถาม คำถามมันคืออะไรอ่ะสุนทร
สุนทรภู่เป่าปี่หรือเป่าขลุ่ยคำตอบคือพระอภัยไม่ใช่สุนทรภู่
โอ้โห
ขอใหม่ได้ไหมอ่ะสงสารน้องเขาอ่ะ อ่ะมา อ่ะต่อนะ คำถามสุดท้ายแล้วนะครับโลโก้ Apple มีใบทั้งหมดกี่ใบ
หนึ่งใบค่ะ
ถูกต้อง โลโก้ Apple มีใบกี่ใบ โอ
โอ้
ยขอโทษนะพี่ถามไม่ดีเองไม่งั้นถูกเป็นสิบข้อแล้ว
โอ้นั่นน่ะสิใช่ไหมล่ะอืม
ก็ขอโทษนะ
ไม่เป็นไรค่ะ
อ่าถูกไปทั้งหมดสามข้อนะครับผมได้ทั้งหมด สามพัน diamond นะครับผมเย
เย้้
โอเควันนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้เนาะ
ค่ะ
ค่ะโอเคบ๊ายบายขอบคุณนะครับ สวัสดีครับผมเรามาอยู่กับรายการ mico ฟ้าแลบนะครับแต่วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์ วีเจคนสวยคนนี้กันนะ ชื่ออะไรครับผม
ชื่อเฟรมค่ะ
เป็น วีเจมานานหรือยังคะ
ปีหนึ่งค่ะ
ปีนึงเนาะอยู่สังกัดอะไรเอ่ย
ใช่ หน้าตาแบบนี้ก็ต้องอยู่คิ้วสิคะ
คิวจริง <laughs> อ่าต่อไปนะครับผมเป็นจะเป็นคำถามถ้าตอบถูกได้รับคำถามละ หนึ่งพัน diamond เนาะ
ค่ะ
โอเคพร้อมยัง
ค่ะ
มีเวลาทั้งหมดหนึ่งนาทีเออใช่ลืมเลย
ตื่นเต้นอยู่นะ โอเค
คนถามก็ตื่นเต้นเนาะ
<laughs> ถามไม่ถูกนะ
อ่ะ ได้ คำถามแรกนะหนึ่ง สองสาม ผ้าขาวม้าเป็นผ้าขาวไหม
ไม่ค่ะ
ถูกต้องครับผม โลโก้ Apple มีก้านทั้งหมดกี่ก้าน
ก้านเดียวค่ะ
ไม่มีก้านครับผม
อ้า
ปลาเก๋าสามรสต้องมีรสอะไรบ้าง
เปรี้ยวหวานเค็ม
ถูกต้องสองแล้วนะ อ่าภูเขาทองดอยอินทนนท์ดอยผงผางอะไรสูงสุดในไทย
ดอยอินทนนท์
ถูกต้องครับผม เอ่อ ลูกคนโตลูกคนกลางลูกคนเล็กใครเคยเป็นลูกคนเล็ก
ลูกคนโต
ลูกคนกลางครับผิดครับ
เอ้า
<laughs> ถ้าเรานั่งไขว่ห้างเท้าติดพื้นทั้งหมดกี่ข้าง
ข้างเดียวค่ะ
ถูกต้องครับผมผู้หญิงตั้งครรภ์ใช้เวลาคลอดทั้งหมดกี่เดือน
เก้าค่ะเอ้ยวันเดียวค่ะ <laughs> ได้ทันไหม
อ่าตอบอีกอีกตอบอีกคำตอบหนึ่งตอบอะไร
วันเดียว
อ่าถูกต้องครับไม่ถึงเดือนเนาะ อ่ากุ้งแช่บ๊วยแช่บ๊วยหรือน้ำปลา
แช่บวยค่ะ
ไม่มีนะเป็นชื่อสายพันธุ์กุ้ง โอเคอุ้ยถูกเยอะมากอ่ะ
นึกว่าจะไม่ถูกสักข้อแล้วนะคะ
เออถูกทั้งหมดห้าข้อนะใช่ไหมครับผมห้าข้อได้รับทั้งหมด ห้าพัน diamond เย้ ขอบคุณนะครับผมวันนี้ที่มาร่วมรายการ mico ฟ้าแลบ บ๊ายบายเนาะบ๊ายบาย สวัสดีครับผม นี่เป็นรายการ mico ฟ้าแลบนะ
ฟ้าแลบ
<laughs> วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์ชื่ออะไรคะ
ชื่อเอิญค่ะ แต่ว่าวีเจก็เอิญเอ๋อค่ะอืม
ชื่อเอิญ เอิญเอ๋อเป็นวีเจมากี่เดือนแล้วคะ
จริงๆเป็นประมาณสองปีแล้วค่ะ
นานแค่ไหน สองปีแล้วอยู่สังกัดอะไรคะเนี่ย
ใช่อืม อยู่สังกัดคิ้วค่ะ
อ๋อวันนี้พร้อมมากกับคำถาม
พร้อมมาก
พร้อมมาก หนึ่งคำถามจะมีมูลค่า หนึ่งพัน diamond ถ้าตอบถูกนะคะ
โอ้
เริ่มยังเริ่มยัง
น้องสู้สุดใจ
หนึ่งนาทีเท่านั้นนะ
โอเคได้
ตั้งสติ แอดมินจับเวลาคำถามแรกนะเลี้ยงวัวนมจะได้กินอะไร
กินนม กินนม
กินนม ถูกต้องครับนมวัวนมวัวนะจะได้กินนมวัวเลี้ยงไก่ไข่จะได้กินอะไร
เฮ้ย โอเค ได้กินไข่ไก่
ต้อง
เออ
คำถามที่สามนะคนใส่แว่นเกี่ยวอะไร
คนใส่แว่นเกี่ยวหูเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย ผู้หญิงตั้งครรภ์ใช้เวลาคลอดทั้งหมดกี่เดือน
คลอดเลย ไม่ต้องใช้เวลา
โลโก้ Apple มีก้านกี่ก้าน
ไม่มีก้าน
โลโก้ Apple มีกี่ใบ
หนึ่งใบ ถูกไหมเนี่ย
ภูชี้ฟ้าพริกหรือภูชี้ฟ้า
ภูเขา
<laughs>
ไม่ถูกเลย
ถูกภูเขาชี้ฟ้าเออนาฬิกาทรายมีกี่เข็ม
ภูเขา ไม่มีเข็ม
เอาเอาหมดทุกข้อเลยไหมเนี่ยพอพอเลยแล้วมึง
เอา เอาโลก
ไป
ช็อตมาก โอ้ยเนี่ยถ้าถามเราช้าได้น้อยเลย
ตอบถูกไปทั้งหมดเก้าเนาะให้ให้โบนัสน้องหน่อยสักหนึ่งแล้วกันเนาะ วันนี้ได้ไปทั้งหมด เก้าพัน diamond โอ้โห
อืมเก่งมาล่ะ
มันเก่งแบบ
เออมัน
ทำลายสถิติคนอื่นไปเยอะมากเลยโอเควันนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับผม
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ